ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับอ่าพี่เฮียเก่งใช่ไหมครับผมเดี๋ยวให้พี่เฮียเก่งแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ ครับผม เฮียเก่งครับ ก็อยู่หนองจอกนะครับเปิดร้านวัสดุก่อสร้าง
อืม
ที่ร้านก็จะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดครับสอเชื่อมสัมพันธ์ครับ
อ่าสอเชื่อมสัมพันธ์นะครับ เปิดมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เข้าปีที่ยี่สิบสามนะครับ
ยี่สิบสามแล้วนะโอ้โหพอๆคิงยนต์เลยคิงยนต์สามสิบปี
ครับ
นะครับอ่าแล้วธุรกิจดำเนินมาเป็นยังไงบ้างครับในยี่สิบสามปีนี้
ก็ เรียกว่าจากเริ่มต้นก็ก็ก็เติบโตมาเรื่อยๆนะครับ
อืม เรื่อยๆนะครับ
จนทุกวันนี้ก็ ก็อย่างที่เห็นครับก็
อ่าอย่างที่เห็น
ก็ก็เติบโตขึ้นครับ
ครับ
ธุรกิจนี้ก็ ถือว่าถ้าใครจับมาก่อนหน้านี้ในช่วง
อืมอืมอืม
ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าถือว่าดีนะครับแต่ว่าปัจจุบันก็อาจจะต้อง
ครับ อืม
ทุกอย่างมีการปรับเปลี่ยนแล้วนะครับ
อ่าครับ
คู่แข่ง
อืม
ก็มากขึ้นนะครับ
อ่าครับ
ก็
เรียกได้ว่าการแข่งขันมากขึ้น
ก็เรียกว่าแข่งขันสูงนะครับเราก็ต้องปรับตัวพัฒนาในส่วนของ
อืม ธุรกิจของเราไป
ธุรกิจของเราครับจนทุกวันนี้ก็ก็ถือว่า
ครับผมไอ
ธุรกิจเป็นไปได้ด้วยดีนะครับครับก็ยังดีอยู่
อ๋อยังดี นะครับอันนี้ขอสอบถามนิดนึงว่า อ่าความคิดตรงนี้หน่อยว่าคิดยังไงครับถึงเอารถอีซูซุเข้ามาช่วยในงานของธุรกิจของเรา
ก่อนหน้านี้ก็มีนะครับก็มีความคิดว่าเป็น แบรนด์อื่นอะไรเงี้ย
อ่าครับครับครับ
ก็ก็ ก็ ยังยังไม่ ตัดสินใจไปเพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีใช้อยู่แล้ว
อ่า อ่าครับ
เราก็ก็ประทับใจ
อืม
อีซูซุเป็นอะไรที่ อะไหล่
อืมอืมอืม
หาง่ายนะครับ
อืม
เสียที่ไหนก็ก็ซ่อมได้
อ่า
ช่างอะไรก็ แนะนำว่าเอออีซูซุ อะไหล่หาง่าย
ครับ
มาตรฐาน แล้วประกอบกับว่าเราก็อยู่ไม่ไกลกันจากโชว์รูมนี้
ครับ อ๋อสุวินนี่เองใกล้ๆ
ใช่ครับสุนวงศ์ก็
ครับ
ก็ก็เรียกว่าถ้ามีปัญหาเราก็ใกล้เราก็ไม่ต้องวิ่งไปถึงที่อื่นที่ไกลกว่านี้อะไรเงี้ยครับ
อืมอ๋อ อย่างนี้ผมเมื่อกี้ผมได้ยินเฮียเก่งพูดถึงเซลล์
ครับ
อ่าผมขอถามความประทับใจกับอ่าเซลล์ที่ออกรถหน่อยครับผมคือเซลล์ก๊อฟของเรา
เซลกอล์ฟก็คันนี้เป็นคันที่สองแล้วนะครับ
คันที่สองนะครับ
ต่อเนื่องจากปีที่แล้ว
ครับ
ก็ก็เห็นว่า เซลล์น้องเขาดูแลดีนะครับ
อืม
ต้องการข้อมูลอะไรก็ตอบกลับมาซึ่ง ให้ให้ความกระจ่างแล้วก็เข้าใจแล้วก็
ครับ อืม
ถามอะไรก็ตอบได้แล้วก็เรื่องราคาอะไรเช็คไปตอบกลับ
อืม อืม ครับ
ก็ก็ ก็เลยสรุปกับน้องเขา
อ๋อ
ก็คันนี้เป็นคันที่สอง
คันที่สองนะครับโอเคสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเฮียเก่งผมขอถามอ่า
ก็
เกี่ยวกับความประทับใจหน่อยกับ ISUZU KingYont กรุงเทพของเราเมื่อกี้ตัวเซลล์แล้วอันนี้ ISUZU KingYont กรุงเทพของเราความประทับใจเกี่ยวกับ ISUZU KingYont กรุงเทพของเราครับ
อีซูซุคิงยนต์ก็ จากที่สัมผัสมาก็คือใช้บริการมา
ครับ
เรียกว่าแถวเนี้ยก็คือเป็นเป็นร้านญาติพี่น้องกันเนี้ย
อ๋อ
ก็แนะนำกันต่อๆกันมา
อ๋อแนะนำต่อกันมาอ๋อครับ
จากเคย ใช้มาเขาก็บอกต่อมา
อืม
ผมก็ลองทดสอบพิสูจน์ดูก็ปรากฏว่าก็ก็เป็นอย่างที่เขาบอกมาจริงๆนะครับว่า
อ๋อครับครับโอเคครับ
การบริการหลังการขาย
ครับ
ก็ดีครับก็ก็ประทับใจก็เลยเป็นที่มาของ
โอเค
การที่จะใช้อีกอะไรเงี้ยครับ
โอเค ครับผมประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับบริษัทของเฮียเก่งนะครับสอเชื่อมสัมพันธ์
ใช่ครับ
นะครับใครสนใจวัสดุก่อสร้างก็อยู่แถวๆหนองจอกเลย
ผมชอบครับยินดีครับ
นะครับ โอเคครับผมวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้โอเคขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ับ โอเคคันแรกเลย เราก็อยู่กับพี่ก๊อฟนะครับผมที่ปรึกษาการขาย ISUZU KingYont ของเราเดี๋ยวให้พี่ก๊อฟ
ครับ
บอกถึงความประทับใจที่มีกับเฮียเก่งหน่อย
ครับผมมาเฮียเก่งก็ได้รู้จักกับเฮียเก่งที่ เอ่อร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยครับหนองจอกก็คือมีญาติแกก็แนะนำมา
อืม
อ่าก็ตอนแรกก็คุยรายละเอียดตัวรถตัวถังว่าเฮียเขาอยากได้อะไรก็เราก็ตอบสนองกับเฮียเก่งเฮียเก่งเป็นคนคุยง่ายแล้วก็ในเรื่องของการเจรจาต่อรองก็โอเคเป็นธรรมครับ
อืม โอเค
อ่าฮะ
เดี๋ยวขอสอบถามเกี่ยวกับอ่าตัวรถหน่อยที่พี่ก๊อฟมาส่งวันนี้เป็น เอฟ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ
ครับ
ผมขอถามนิดนึงว่า เกี่ยวกับตัวถังเนี่ยที่เฮียเก่งเขาสั่งทำมาเนี่ยอันนี้คือช่วยในด้านไหนบ้างหรือว่าเขามาใช้งานประเภทไหนพี่ก๊อฟ
วันนี้ที่มาส่งรถเฮียเก่งคือ เอฟ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับก็จะเป็นตัวรถในตระกูลหกล้อกลาง
ครับ อืม อืม
ซึ่งเฮียเก่งก็ดูไว้ก็คือจะนำมาบรรทุกหินดินทราย
ครับ
ก็จะเป็นดัมนะครับ
อืม
ก็คือตัวนี้จะเป็นคอนดัมของสามมิตร
อืม
ก็สามารถบรรทุกได้ประมาณ ห้าถึงหก คิว
ครับ
อ่าฮะตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับถ้าลูกค้าต้องการใน
อืม
บรรทุก ประมาณ ห้าถึงหก คิวเนี่ยแนะนำออกเป็น เอฟ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบหรือสองร้อยสิบตัวแม็กทองก็ได้ครับถ้าลง
อ่ะ
บ่อดินบ่อทรายครับ
โอเครายละเอียดนี้ค่อนข้างครบเลยนะอ่ะอันนี้นิดนึงก่อนจะจากกันไปขอให้พี่ก๊อฟฝากอะไรเกี่ยวกับคนที่กำลังมองหารถบรรทุกหรือว่าตัดสินใจจะออกรถบรรทุกหน่อย
อ่าฮะ ครับผม ครับผมถ้าตอนนี้ลูกค้าสนใจจะออกรถบรรทุกจะ มีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นจากยูโรสามเป็นยูโรห้าและ
อ๋อยูโรห้าแล้วครับ
อ่าฮะก็คือจะ ช่วยในการกรองไอเสียที่ดีขึ้น
ครับผม อืม
ครับผมก็ การใช้งานแนะนำว่าลูกค้าอาจจะดูตัวสินค้าครับว่าน้ำหนักบรรทุกต่อรอบเนี่ยประมาณกี่ตันทางผมจะช่วยแนะนำตัวรถให้หรือว่าลูกค้ามีสเปคในใจอยู่แล้วว่าต้องการรถบรรทุกสี่ล้อหกล้อสิบล้อหรือหัวลากเราก็มีครับเป็นของอ่าอีซูเองแล้วก็อีซูคิงยนต์ จะเป็นตัวแทนจำหน่าย สามารถที่จะคุยรายละเอียดปรึกษาการใช้งานไม่ว่าจะเป็นตัวรถตัวถังหรือว่าไฟแนนซ์ครับ
อืม
อันนี้เรามีพร้อมนำเสนอลูกค้าเลย
อืม อันนี้ครบจบเลยสุดท้ายพี่ก๊อฟฝากเบอร์โทรแล้วก็เพจของพี่ก๊อฟหน่อย
ใช่ ได้ครับผมเบอร์โทรก็ลูกค้าสนใจอยากติดต่อสอบถามรายละเอียด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า สอง สาม เพจติดตามได้ตามนี้เลยครับด้านล่างนะฮะครับผม
อืม ครับผมวันนี้ก็ครบจบนะครับผมอ่าพิธีส่งมอบรถแล้วก็อ่า thank you at home ให้ลูกค้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไป thank you
ท่านต่อไป
อ่าเดี๋ยวจะไป thank you at home ลูกค้าท่านต่อไปท่านไหนก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมกับพี่ก๊อฟลาไปก่อน
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ